ดูดวงชาวราศีกันย์ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะซื้ออะไรสี่ข้อ นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งท่านจะซื้ออะไรคอมเมนต์บอกกันสี่ข้อนะครับนะครับผมและคนส่วนมากซื้ออะไร ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดินนะครับแน่นอนครับซื้อทอง นะครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับผมเป็นความ นะครับคิดของผู้คนทั่วไป เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะซื้ออะไรครับ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาชาวราศีกันย์จัดหนักจัดเต็มกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นดวงชะตาแบบนี้นะครับกลัวใครซะที่ไหน ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิด จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นกล้าที่จะยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆดวงดวงชะตาแบบนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนดวงชะตามีการแข่งแย่งชิงดีชิงไหวชิงพริบ มีการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอมีดปักตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น กับทุกสิ่งทุกอย่าง การยืนหยัดอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา มีการยื้อแย่งชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีดดาบปักลงมาเต็มตัว มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ เพราะนั้นในโชคชะตาของท่านได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วฟ้าผ่าลงมาดังเปียง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวท่านจะได้นะครับแก้ไขปรับปรุงให้ท่านได้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขกับปัญหาต่างๆครับผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามีการชิงไหวชิงพริบมีการแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาการตัดสินใจอย่างน่ากลัว เพราะฉะนั้นซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะมุ่งมั่นอย่างเอาจริงเอาจังดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าถือดาบ มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วเพราะฉะนั้นเหรียญทองเหรียญใหญ่เริ่มบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน นะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานะครับตกตำแหน่งที่ดีแล้วชาวราศีกันย์จะรวยรวยต่อแต่นี้ไป ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้รับฟังต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีสำหรับชาวราศีกันย์หลังจากที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย และอุปสรรค มาตลอด ทั้งปีคุณจะได้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ และพบกับโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ หนึ่ง สาม ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกมีพลังและแรงบันดาลใจอย่างเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต ทั้งในด้านการงานและความสัมพันธ์ เป็นจังหวะที่เหมาะสมในการวางแผนและกำหนดเป้าหมายสำหรับปีหน้า สอง ห้า อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสับสน และไม่มั่นใจ แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นบททดสอบที่ช่วยให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น เจ็ด จงเชื่อมั่นในตัวเอง และใช้สัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จและการเก็บเกี่ยว ผลลัพธ์จากความพยายามของคุณ คุณจะได้รับการยอมรับและชื่นชม จากคนรอบข้างทำให้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง แปด เป็นโอกาสอันดีในการฉลองความสำเร็จและขอบคุณผู้ที่อยู่เคียงข้างคุณมาตลอด ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงศักยภาพของตัวเองอาจมีโปรเจกต์สำคัญหรืองานที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งจะเป็นโอกาสอันดีในการพิสูจน์ความสามารถของคุณ ห้า หากคุณทำงานอย่างทุ่มเท และมีความรับผิดชอบคุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการส่งใบสมัครหรือไปสัมภาษณ์งานโอกาสในการได้งานที่ตรงกับความต้องการของคุณมีสูงมาก แปด อย่าลังเลที่จะแสดงความสามารถและประสบการณ์ของคุณออกมา ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ในเดือนนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา หนึ่ง ความสามารถในการทำงานเป็นทีมของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ทำให้สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการสื่อสารเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นได้ ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม พลังงานในเดือนนี้จะกระตุ้นให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ และมีไอเดียใหม่ๆ ในการทำงาน สาม อย่ากลัวที่จะนำเสนอความคิดของคุณ เพราะมันอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีสำหรับองค์กรผู้บังคับบัญชาจะให้ความสนใจและชื่นชมในความคิดริเริ่มของคุณ การพัฒนาตนเอง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ หก คุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมการอบรม หรือสัมมนาที่จะช่วยเพิ่มพูนความสามารถในการทำงานของคุณอย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสเหล่านี้ไว้เพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในระยะยาว ความท้าทายและการแก้ปัญหา แม้ว่าโดยรวมแล้วดวงการงานจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็อาจมีความท้าทายบางอย่างเข้ามาในช่วงกลางเดือน เจ็ด คุณอาจต้องเผชิญกับงานที่ยาก หรือมีความกดดันสูงแต่ด้วยความสามารถในการวิเคราะห์ และแก้ปัญหาของคุณ คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ด้วยดีจงมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และอย่าลืมขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์เมื่อจำเป็น ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีกันย์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบ หนึ่ง สาม รายได้และโอกาสทางการเงิน ในช่วงต้นเดือนคุณจะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้ของคุณอาจมีโปรเจกต์พิเศษ หรืองานเสริมที่จะช่วยเพิ่มพูนรายได้ของคุณ ห้า นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะได้รับโบนัส หรือการขึ้นเงินเดือน จากการทำงานที่ดีของคุณตลอดทั้งปีที่ผ่านมา สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ แปด คุณอาจได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ การบริหารจัดการการเงิน แม้ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายของคุณก็อาจเพิ่มขึ้นเช่นกัน หก ดังนั้นการวางแผนและบริหารจัดการการเงินอย่างรอบคอบจึงเป็นสิ่งสำคัญมากในเดือนนี้ ควรทำงบประมาณและติดตามค่าใช้จ่ายของคุณอย่างใกล้ชิดหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการซื้อของที่ไม่จำเป็น การลงทุนและการออม เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาการลงทุนระยะยาว เจ็ด คุณอาจได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการลงทุนแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจนอกจากนี้ยังเป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นหรือเพิ่มเงินออมของคุณการสร้างนิสัยการออมที่ดีจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ความระมัดระวังและการป้องกัน แม้ว่าโดยรวมแล้วดวงการเงินจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการหลอกลวง หรือการลงทุนนอที่มีความเสี่ยงสูง สาม อย่าหลงเชื่อข้อเสนอที่ดูดีเกินจริงหรือโครงการที่สัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนสูงในระยะเวลาอันสั้นใช้วิจารณญาณและสัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจเรื่องการเงินเสมอ การวางแผนสำหรับอนาคต เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทบทวนและวางแผนการเงินสำหรับปีหน้า สอง พิจารณาเป้าหมายทางการเงินของคุณทั้งในระยะสั้นและระยะยาว และวางแผนว่าจะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นได้อย่างไร อาจเป็นการวางแผนเพื่อซื้อบ้านการลงทุนเพื่อการเกษียณหรือการสร้างกองทุนฉุกเฉิน โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกันย์ในด้านการงานและการเงินแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความรอบคอบความขยันและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองและอย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพกาย ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกันย์ที่มีคู่แล้วเดือนนี้ความสัมพันธ์อาจไม่หวานชื่นเท่าที่ควรแต่ก็ไม่ถึงกับแย่ สาม คุณและคู่ของคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนที่คอยดูแลและปรึกษากันมากกว่าคู่รักอย่างไรก็ตามนี่อาจเป็นโอกาสดีในการเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันที่ลึกซึ้งมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีความตึงเครียดเล็กน้อยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แต่เมื่อผ่านไปครึ่งเดือนสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น หนึ่ง คุณควรใช้เวลานี้ในการสื่อสารกับคู่ของคุณอย่างเปิดเผยและจริงใจพูดคุยถึงความรู้สึก และความต้องการของกันและกันเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้น ความท้าทายสำคัญในเดือนนี้คือการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงาน เนื่องจากคุณอาจมีภาระงานที่หนักขึ้น สาม ทำให้มีเวลาให้กับคู่ของคุณน้อยลงพยายามจัดสรรเวลาให้ดีและหาโอกาสในการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ก็ตาม แม้ว่าความสัมพันธ์อาจไม่หวานชื่นเท่าที่เคยแต่นี่เป็นโอกาสดีในการเสริมสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ให้กับความสัมพันธ์ของคุณ สี่ การเข้าใจและยอมรับซึ่งกันและกันทั้งด้านดีและด้านที่ต้องปรับปรุงจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นในระยะยาว ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีกันย์ที่โสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในด้านความรักคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอกับคนที่มีเสน่ห์ และน่าสนใจ สาม อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังและไม่ด่วนตัดสินใจเพราะบุคคลที่เข้ามาอาจมีลักษณะนิสัยที่เจ้าชู้ซึ่งอาจนำมาซึ่งความผิดหวังในภายหลัง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกเหงา และต้องการความรัก ห้า แต่อย่าเพิ่งรีบร้อน ใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์ให้ชัดเจน เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางเดือนโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆจะเพิ่มมากขึ้น คุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณและรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน สี่ นี่อาจเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ อย่างไรก็ตามควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกกดดันจากสังคมรอบข้างเกี่ยวกับสถานะโสดของคุณ ห้า แต่อย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มาเร่งรัดการตัดสินใจของคุณใช้เวลาในการเลือกคนที่ใช่และเหมาะสมกับคุณจริงๆ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยและทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนขึ้น สี่ อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึก และความต้องการของคุณออกมาการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ในด้านความรักสำหรับชาวราศีกันย์ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดสิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลเปิดใจและสื่อสารอย่างจริงใจใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างให้มากขึ้น เพื่อสร้างหลักฐานที่แข็งแกร่งสำหรับความสัมพันธ์ในอนาคต